น้องก็แรนดอมไปแล้วนะทุกคนว่าใครได้บ้างเนาะว่าเจ้าแปดตัวนี้จะไปอยู่บ้านใหม่ที่ไหนบ้างก็ นั่นแหละต้องไปรับเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นรายชื่อ คนที่อยากได้เนาะอยากได้เจ้าแปดตัว แล้วก็น้องก็แรนดอมให้แล้ว แล้วน้องยังจะติดตามด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าน้องปล่อยทิ้งไปนะคะ น้องจะตามด้วยว่าเออเลี้ยงแล้วเป็นยังไงหมาน้องโตไหมยังอยู่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วใดๆวันนี้น้องขายปฏิทินด้วยนะทุกคน ปฏิทินเดี่ยวไปซื้อไปอุดหนุนได้ค่ะ ไปอุดหนุนน้องได้ ปฏิทินเดี่ยวของน้องนุก น้องขายแล้วขายวันนี้จ้า ไปซื้อเลยที่เพจน้องค่ะ เพจของน้องนุกเลย เนาะไปหาซื้อได้ ตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ เอ็นดู เอ็นดูมาก ได้บ้านใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวพี่ FC แล้วน้องให้ไปรับเองที่บ้านด้วยนะทุกคน ไปรับเองที่ฟาร์มค่ะ น่ารัก เอ็นดูแบ่งปันให้พี่ FC คนเขาอยากได้เยอะมากนะทุกคน แต่น้องไม่ให้น้องเอาไว้ให้พี่ FC อะไรอย่างเงี้ย
อน ตกไม่สูงดิ ตกตรงหน้าบ้านอะตกไม่สูงแต่ว่าเออ
หมาเล็กน้อยหมาเล็กน้อย การ random มันจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อของทุกคนกี่คนนะ
65
65 คนจะอยู่ในนี้นะครับ สมมติหมาตัวแรก ไม่รู้แหละว่าผมจะจับตัวไหนขึ้นมา คุณได้ตัวไหนก็คือคุณโชคดีได้ตัวนั้นนะครับ เลี้ยงมันให้ดีนะครับ ทุกคนครับ แล้วผมจะติดตามชีวิตของทุกตัวนะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้2 เดือนแล้วไปให้คนนั้นคนนี้ไปปล่อย
เดี๋ยว
เอาไปปล่อยทิ้งวัดไม่ได้นะ เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน
ก็นุกก็ถ้ายังไม่ได้ปอกคอมา นี่ แม่จับอย่างนี้เสร็จแล้วก็ให้พี่เขาแคปหน้าจอเอาก็ได้ ว่าตัวไหนที่ว่า นี่อย่างตัวนี้ท้องมันลายเนาะ เออก็ให้เขาแคป ตัวเมียท้องลายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูก่อน
ทำไมตามัน
ไหนตามัน แม่ต้องหายามาทาให้มันนะ มันน่าจะถือกัดนั่นแหละกัดกัน กัดกัน แล้วก็เลยเป็นแผลเนี่ยครับ แต่เดี๋ยวจะอาบน้ำ แม่ทายามันเนี่ยเด้อ
แหมนิ่งเชียวนิ่งเชียว
ถ้าเนี่ย บิตาดีนก็ได้
นิ่งเชียว
ดูดิดูในกล้องดิ แต่มันน่ารักนะ
นี่ต้องให้ดูลักษณะอันนี้คือข้างหลัง ตัวก็แบบ
หูเหมือนมะยมมากเลย ทุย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 
ตุยตุยอย่าทำน้องนะ เข้าใจไหม
แม่จะเอาตัวไหนก่อนเร็ว
จะเอาตัวไหนก่อน
ตัวไหนก่อน
อ่ะเอาตัวนี้เลยแล้วกัน
ตัวนี้เลยบอก
อ่ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ก่อนที่ FC จะมาเอานะครับ จะมาอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวทายาตรงนี้ให้
เดี๋ยวจะทายาไว้ให้
ไหนขอดูหน่อยสิ มันเป็นอะไรสีเนี่ย
เวลากินอาหารไงเวลากินอาหารอาจจะเป็นพวกเศษอาหารติด
กินอาหาร อ่ะ ตัวนี้ครับตัวแรกครับ มาเลย ใครได้แคปไว้แคปไว้ก่อน
ใช่แคป
โอเคแคปไว้ก่อน
เดี๋ยวแม่จะให้ดูสัญลักษณ์เขาว่า
มา เอาเลยนะ ตัวแรกครับผมที่ได้ คุณ
เจนจิรา
จัน เจนป่ะ
เจน
คุณเจนจิลา ซาอิส ทุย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 มานี่มามานี่มานี่มานี่
เจนจิลา
คุณเจนจิลาแคปไว้นะครับคุณเจนจิลาแคปไว้ครับ คุณเจนจิลาแคปไว้ครับ
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ
อ่ะ
กดลบออกนะคะ
คุณเจนจิลาแคปไว้ครับ
ตรงท้อง
นี่เอาไว้อย่างนี้เลยแม่ตั้งตรงๆไว้ คุณเจนจิลาแคป เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างใครได้ไป แคปไปแล้วทักไปหาแอดมินนะครับ แคปรูปที่ตัวเองได้แล้วทักไปหาแอดมินว่าได้ตัวไหนนะครับแล้วก็ถ้าจะมาเอาเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้มาเอาได้เลยนะครับ มาเอาได้เลยแล้วก็ ที่มาเอาเสร็จแล้วพาน้องไปคลินิกหมาก็ได้แล้วก็พาไปอาบน้ำให้ทางเขาอาบน้ำให้แล้วก็ ให้เขาฉีดวัคซีนให้จบเลยนะครับฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย บอสขาถ้าเมียถ้าเลี้ยงไม่ดีปรับคนผมจะ ติดตามทุกคนที่ได้หมาผมไปผมจะดูว่า เป็นยังไง เลี้ยงหมาผมดีหรือเปล่า ใครเนี่ย ใคร เอ้า ล็อกทำไมวะ งงมาก เดี๋ยวจะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เน้นให้ใช้ชีวิต ผมอยากดูว่าหมาผมจะอ้วนขนาดไหน